ฮ่าทุกคนสวัสดี วันนี้ผมจะมาสอนนะ วิธีการซื้อสคริปต์ใน Web ของ Maru Shop ทำตามขั้นตอนนี้หนึ่งคุณต้องมี User ไอ ดี สมัครให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้ผมได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อย แต่ผมจะสอนขั้นตอนการไอ้นี่นะ ส่งซองตามมา เฟิบมาที่ Wallet บางคนก็ไม่ขึ้นตรงนี้นะ ให้ไปกดดูทั้งหมด ส่งซองปึ๊บจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทปึ๊บ เลือกแบ่งเท่ากันหนึ่งซองปั๊บ กดสร้างมูลค่าซอง อ่าปึ๊บสร้างเสร็จปึ๊บ แล้วคุณจะได้ลิงก์มาปึ๊บ กลับมานี่ เติมเงิน เอาซองมาใส่ครับ ตรงนี้กดปึ๊บ คุณจะได้ทำการสำเร็จ ไม่ตอบบัตรอันนั้นคือตอนนี้ผมเติมละ อ่า นี่คือยอดที่ผมมีหนึ่งร้อยบาท ขั้นตอนต่อไปคือการซื้อสินค้าหน้าหลัก ก็เลื่อนลงมา นี่สคริปต์มืออ่า ดูนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดทำการสั่งซื้อสินค้าปั๊บ อ่า อยู่ไหนว่า นี่มือถือกดสั่งซื้อ คุณได้ใจกดยืนยันไปปุ๊บสำเร็จ อ่า คราวนี้คุณจะได้โค้ดนี้มาปุ๊บ นี่มือถือก็มานี่ฮอปตรงนี้ไป สำหรับคนที่คิดจะเอาไปใส่ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะผมได้ใช้ไปแล้วเอามา
Two thousand years later.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้คีย์ตอนนี้ของ Maru Shop ได้ทำการมีการอัปเดตบอทใหม่ในห้อง Discord นะ ตามมา คำสั่งใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงมาหน้านี้ พิมพ์คำสั่ง redeem สำหรับมือถือนะ เลือกบอทนี้ปุ๊บ คีย์เว้นวรรคหนึ่งครั้ง ใส่คีย์ กดปุ๊บ อ่า คุณได้ว่าคีย์ได้แล้ว นี่ครับ มันจะ
Tomorrow.
เซตสคริปต์ ปรับ ปึ๊บ โอ้ แอปไม่ตอบสอง ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็พิมพ์อีกรอบหนึ่ง อ่า นี่คุณจะได้ยศอย่างนี้แล้ว เห็นไหม ยศคุณจะเป็นอย่างนี้ นี่โมบายสีนี้ ฟึบเลือกสคริปต์ เราเลือกสคริปต์เสร็จใช่ไหมครับ มันจะมีขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ นี่ เห็นคำตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ กับตรงนี้ ลบออกไปครับ ลบ แล้วก็ลบ นี่ แล้วคุณจะได้สคริปต์แบบที่สมบูรณ์ แค่นี้แหละครับ นี่ก็ได้สมบูรณ์แล้ว แล้วก็ไปวางรันสคริปต์ได้เลย โอเค ถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ ไปละครับ